คือสวัสดีค่ะทุกคน คือตอนนี้นะคะ ฝนก็ตกนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องได้ใส่หูฟังเสริมหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ถึงเวลาจับฉลากของเราแล้วนะคะ เราก็เพิ่งกดปิดโหวตไปนะคะ ค่ะ เรามาดูรางวัลที่2ก่อนนะคะ โอ้ หลับตาแล้วนะ เราจะไม่ขี้โกงนะ อุ๊ยได้ของใครเราก็เอาคนนั้นเลยนะ อุ๊ยได้ไปนี้ ปิดก่อน นี่นะคะ ก็รางวัลที่2นะคะ เป็นของนี่เลยค่ะ เห็นปะ เห็นปะ ชื่อพิงค์นะคะ ก็เป็นเพื่อนเราเลย อายุเท่ากันนะคะ ชื่อพิงค์อายุ 12 ปีนะคะ ID Line อะไร เราก็จะแอดไปนะคะ ก็แบบว่าไปตรวจอะไรหน่อยนะคะ ก็สอนทำโมบายแบบง่ายๆนะคะ วิว 112 ก็ถูกต้องนะคะ ก็เอาไปเลยค่ะรางวัลที่2 รางวัลต่อไปค่ะ ก็มาถึงรางวัลที่1แล้วนะคะ ไม่โกง ไม่โกง โอเค ได้ของใครเอาคนนั้น พิจารณาได้ไหมอ่ะ ไม่เอา เอาดีอ่ะ จะดีไหม ไม่เอาดีกว่า no ไม่ เอาดีดีกว่า จีปะ โอเค ได้มาแล้วนะคะ ต้องเอา นะคะ ก็จะได้เป็นของหยกนะคะ ก็ของน้องหยกใช่ไหม อ่านถูกใช่ไหม เออใช่ ของน้องหยกนะคะ สอนทำโมบายแบบง่ายๆนะคะ ก็ถูกต้องนะคะ ได้รางวัลที่1ไปนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ดีใจด้วยกับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะ ก็ เราลงคลิปนี้เสร็จแล้วเราก็จะแอดเฟซไปนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย